กายแท้วิญญาณยุทธถังซานเทพซิวหลัวของดีไม่มีดีแค่ชื่อ6แขนสิถึงจะตบ6ปีกได้อยู่หมัดงานนี้เดี๋ยวไปดูความสามารถกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์นะครับเซิร์ฟเวอร์จีนกับกายแท้วิญญาณยุทธถังซานเทพซิวหลัวนะครับที่ติดค้างทุกคนยังไม่ได้ทำเลยโดยพี่ซานของเราเนี่ยบอกเลยว่าความเท่ความเก่งระดับตอนนี้เนี่ยครอบครอง meta อย่าง เต็มรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นตีเดี่ยวตีหมู่สามารถเล่นได้หมดกับ artifact ของเขาเองนะครับจากกิจกรรมฉลองครบรอบ3ปีที่ทำให้ความสามารถที่เป็นดั้งเดิมของตัวดาบเทพซิวหลัวเนี่ยแสดงศักยภาพในทั้งตีหมู่และตีเดี่ยวดังนั้นถังซานตัวเดียวเนี่ยเคี้ยวทุก meta ครับงานนี้บอกเลยนะครับแจ่มโมะแจ่มโมะเลยนะตัวนี้นะครับ
这就是修罗神的力量吗？
เรียกได้ว่าใครเนี่ยที่กำลังตัดสินใจในการทำตัวละครหรือตัดสินใจในการทำ meta เนี่ยอาจจะมองหาตัว support ยาวๆรอเลยแล้วมาเอาถังซานซิวหลัวก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะมีกระบี่มีหกปีกไว้เล่นอยู่ก็อุ้ยเล่นได้อะถึงแม้มันจะไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นแบบอย่างน้อยมันก็ทำ damage ทำแต้มในช่วงเวลากิจกรรมอะไรต่างๆได้นะครับแต่ละคนก็ใน detail ไม่เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับ โดยถังซานเทพซิวหลัวของเราเนี่ยบอกเลยว่าความเท่ของเขาเนี่ย skin เนี่ยเท่มากใครอยากได้5ดาวแดงก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับ โดยความสามารถของกายแท้เนี่ยจะมีทั้งหมด3 skill เหมือนเดิมนะน่าเสียดายว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เขาปรับลดลงมานะครับถ้าใครเห็นตัวละครพวกเก่าๆที่เป็นกายแท้มันจะมี skill ทั้งหมด4อันเลยนะครับแต่ว่าเขาลดลงมาเพราะว่าอาจจะเห็นว่ามันเยอะเกินไปอะไรเกินไปนะครับ มา ดูความสามารถกันครับ สำหรับกายแท้ถังซานเทพซิวหลัวเนี่ยบอกเลยว่าก็เป็นหนึ่งในกายแท้ที่ใช้งานได้ง่ายนะครับเปิดใช้งานกายแท้นะครับซึ่งจะอยู่ตลอดถาวรจนจบการต่อสู้ไปเลยนะครับเงื่อนไขการใช้เนี่ยถังซานเนี่ยใช้งานกายแท้หลังจากที่เขาใช้ทักษะวิญญาณที่4หรือทักษะวิญญาณที่8ครับก็คือใช้กายแท้ทันทีหลังจากกายแท้ใช้งานเนี่ยความเสียหายสุดท้ายของกายแท้จะเพิ่มขึ้นถาวร 15% สูงสุด 120% และสามารถเปิดได้สูงสุด1ครั้งในรอบใดก็ได้นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมก็ไปเปิดตัวท้ายสุดอะ ไปเปิดตัวท้ายเลยนะเพราะว่ามันอยู่ถาวรแล้วก็อยู่ตัวสุดท้ายนะครับ นะเป็นตัวที่ไว้โจมตีก็เหมือนพวก6ปีกันแหละนะเปิดไว้ตัวสุดท้ายนะครับ option วงแหวนนะครับ 200,000 ปีหลังจากปล่อยทักษะกายแท้นะครับความเสียหายสุดท้ายของทักษะเพิ่มขึ้นถาวร 25% สูงสุด 200% นะครับสามารถเปิดใช้ได้1ครั้งในรอบใดก็ได้นะครับก็คือเมื่อผ่านรอบไปรอบของเรามันจะรีมานะครับ800,000 ปีก็เป็น 40% สูงสุด 320% นะครับ1,400,000 ปีก็คือ 75% สูงสุด 600% วิกายแท้แรงมากครับอันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะไอ้พวกที่เอาไว้อัพไอ้เอาไว้นับ1,400,000 ปีก็คือนับแหวน1ถึง8นะครับตอนนี้1ถึง9ดิมีแหวน9แล้วนะครับก็คือนับแหวนทั้ง9วงนะครับ ก็จะสามารถรวมกันว่าได้เท่าไหร่กี่ปีกี่ปีเนาะอันนี้เซิร์ฟจีนจารไม่ค่อยได้ปั้นไว้นะครับ มา สำหรับทักษะนะครับดาบเทพแห่งการลงทัณฑ์นะครับ ดาบเทพแห่งการลงทัณฑ์นี้นะครับสร้างความเสียหายให้ศัตรู 600% นะครับทักษะนี้ไม่สามารถปล่อยออกมาได้อัตโนมัตินะครับเมื่อถังซานเนี่ยเขาเรียกว่าหลอมรวมเป็นดาบหรือได้รับจิตแห่งการสังหารนะครับจะปล่อยทักษะนี้ทันทีนะครับอ๋อ ก็คือมันจะไม่ใช้เองตามรอบอะ passive ทักษะที่2ไม่ว่าจะเป็นสาย1หรือสาย2ก็ตามเมื่อทักษะ passive ทำงานทักษะกายแท้ก็จะทำงานไปด้วยนะครับอ๋อ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะปล่อยออกมาได้1รอบต่อ1ครั้งแน่เลยอะต่อ1การรวบหลอมรวมนะครับ 600,000 ปีนะครับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ปล่อยทักษะออกมาทุกครั้งที่คุณใช้ทักษะเมียนที่1หรือ8นะครับค่าความแรงของทักษะนี้เพิ่มขึ้น 300% 600% ที่ 1,200,000 ปีครับแล้วก็ 1,200% ที่2 ล้านปีว้าว ก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบมีความยุ่งยากในการแบบอ่านความสามารถแต่ว่าแรงๆไปเลยจบๆนะครับ 1,200% ไปง่ายๆนะครับ เมื่อเปิดกายแท้นะครับทางด้านของเขาเรียกว่านะออร่าแห่งกายแท้นะครับเมื่อเราเปิดกายแท้เนี่ยจะปล่อยทักษะของกายแท้ทันทีนะครับ1ครั้งนะ 800,000 ปีนะครับในช่วงเวลาของอาณาจักรแห่งอาชูรานะครับหรือว่าเขตแดนเทพซิหลัวนะครับเปิดใช้งานเมื่อใช้ทักษะแรกหรือทักษะเวียนที่8นะครับอาณาจักรอาชูราจะถูกกระตุ้นนะครับถังซานจะปล่อยทักษะกายแท้ทันที1ครั้งนะครับ2 ล้านปีนะครับเมื่อเปิดใช้งานเหมือนเดิมนะครับอาณาจักรแห่งกายแท้ก็คือไอตัวเขตแดนของเทพซิวหลัวนะครับทุกๆ 10% ของความเสียหาย critical เริ่มต้นของถังซานเทพซิวหลัวนะครับ สูงกว่าความเสียหาย critical เริ่มต้นของเป้าหมายเนี่ยทักษะกายแท้จะสร้างความเสียหายให้เป้าหมายเพิ่มขึ้น 1% จากพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายเมื่อโจมตีนะครับและเมื่อเป้าหมายเนี่ยได้รับความเสียหาย 20% ของ HP สูงสุดไม่เกิน เขาเรียกว่าอะไรไม่เกินตัว200% ของพลังโจมตีถังซานเทพซิวหลัวนะครับอันนี้ก็มุ่งเน้นไปในทางด้านของ PVP ซะหน่อยนะครับอาณาจักรเพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้อาณาจักรเทพซิวหลัวในตีกระดูกอยู่แล้วนะก็ถือว่าเป็นกายแท้ที่โอเคนะเดี๋ยวไปลองใช้กันดู มาลองใช้งานกันดูนะครับอันนี้จะต้องใช้ทักษะเวียนที่4เพราะว่าอาจารย์ยังไม่มีทักษะเวียนที่8นี่ปล่อย skill ฟรี อันนี้คือแหวนด้านของ PVP ครับเนี่ยเปิดมาแล้วมันก็ skill ฟรีอ่ะ บอกเลยว่าถ้ามีแหวนโค้งแหวนเขียวแหวนมดนะ สะดุ้งเฮือกกันได้ครับทักษะ passive เริ่มต้นเอ้าลืมใส่แหวนออสการ์ โอเคไม่เป็นไรครับ ทักษะเวียนที่4ครับ บุ้มปุ๊บ ใช้งานกายแท้วิญญาณยุทธ เทพซิลหลัวครับโอ้โหเท่มากครับ6กร6แขนครับ อันนี้เห็นปะสังเกตไหมครับว่า ตัวถังซานเราอะกายแท้ไม่ทำงานนะเห็นไหมกายแท้จะไม่ใช้ปกติเนี่ยเราโจมตีทักษะวิญญาณที่1เนี่ยกายแท้จะใช้ทันทีแต่ว่าอันนี้จะไม่ใช้นะครับ เอาลืมกด เลื่อนไม่จำกัดฝั่งตัวเอง ลืม แต่ว่าเดี๋ยวนะแหวนออสการ์ไม่มีลืมใส่แหวนออสการ์ อ่ะไปอยู่ด้วยกันไปเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีการเอ้ยเสียอูมีกายแท้นี่หว่าไม่เอา เดี๋ยวกายแท้เสียอูเขาเปิดครับ ลงไปคนเดียวก็ได้ครับลงไปคนเดียวก็ได้ไป จะลืมจัดแหวนไว้นะครับตอนมา test ไม่เป็นไร อ้วนไฟร่างผอมนี่ ถือว่าเท่นะแต่อาจารย์เมื่อไหร่จะเห็นอ้วนไฟร่าง SP อ่ะอาจารย์อยากได้อ้วนไฟร่าง SP ครับ อยากรู้มันจะแบบอลังอลังขนาดไหนอ่ะ spoil ตัวละครมามีแต่ตัวละครภาค2ถังซานเทพสิริจะเยียวยาหัวใจของเราได้นะครับ ทักษะเวียนที่4นะครับจริงๆการลงทันไปตุบๆกายแท้วิญญาณยุทธ มันทำงานเมื่อ passive ทักษะวิญญาณที่2ทำงานครับ ทักษะวิญญาณที่2ของเราเนี่ยทำงานเมื่อเราผ่าน turn ไปครบของเขานะครับ ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด โคตรเท่ เท่มากคือแบบเป็นตัวละครที่แบบ ลอยคอและรอคอยอ่ะ เห็นปะนี่ครับเป็นบีดวงตาขึ้นคือทักษะ passive ทำงานเดี๋ยวกายแท้เราจะออกไปตีครับขอดูท่าตีกายแท้ดิ ชิงโอ้โหรวบดาบแล้วปาดครับรวบดาบแล้วปาดครับ อันนี้เนี่ยมันต้องผ่านไปกี่ turn จารย์จำไม่ได้อะประมาณ5 turn มั้ง ด้วยดาวจันไม่เยอะนะครับที่ทำให้ทักษะ passive ทำงานอะ5 turn ปะ หรือต้องใช้ทักษะอย่างที่1วะ5 turn นึกไงนี่แหละครับยังไม่ถึงเลย บุ้ม มันเล่นแบบเขาเรียกว่าผสมผสานแหวนก็ได้นะเนี่ยไอ้วะทำงานละ ก็คือกายแท้จะออกมาตีครับขอดูดิมุมนี้ ทักษะกายแท้ ชิงรวบรวบดาบมาแทงหนึ่งจึกนะครับ นี่ บอกเลยว่าเท่มากและแรงมากด้วยครับ แรงมากๆเลยนะเอาไปเคลียร์พวกเคลียร์ดงเคลียร์ด่านสบายๆหรือว่าตีกระดูกเนี่ยบอกเลยว่า damage ปังๆเดี๋ยวทำคลิปตีกระดูกให้ดูแน่นอนนะเพราะว่า ID พี่อ้นตอนนี้5ดาวแดงทำแหวน8ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ไป test ตีกระดูกให้ดูแล้วกันใครอยากดูอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ เรียกได้ว่ามันเท่สมการรอคอยจริงๆครับและความสามารถเนี่ยถือว่าไม่มีอะไรยุ่งยากเน้นแรงๆกันให้กระจุกกระจุกกันไปเลยสำหรับทางด้านของความสามารถกายแท้นะครับบอกเลยว่าถูกใจมากๆเหมือนกันนะทั้งกายแท้ทั้งตัวละครนะเหมือน3 ปีเทิร์ฟไทยเมื่อไหร่นะอาจารย์บอกเลยว่า จัดแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวรอเซิร์ฟไต้หวันเรามานะครับเซิร์ฟไต้หวันเดี๋ยวอาจารย์จะบริหารอะไรดีๆทำให้มันแบบโอเคโอเคหน่อยนะครับได้ของ artifact ซิลหลัวได้เยอะหน่อยจะได้แบบปังๆซะหน่อยนะครับใน3 ปีตอนช่วงประมาณกันยามั้งส่วนของไทยเนี่ยคงเจอเป็นประมาณเดือนเมษากันเลยมั้งเว้นแต่ว่าเขาจะรัดตัวละครเหมือนหลงๆมานะครับอันนี้ก็คาดเดาอะไรไม่ได้นะเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันเอาไว้หลายๆสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราวางแผนกันไว้นะครับ เพราะว่าที่นี่คือเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามครับแหมคาดเดายากจริงๆใครดูคลิปนี้อะไรยังไงชอบใจก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่องจารแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ หากต้องการเติมเงินนะครับแนะนำร้านเติมเงิน Stella Gold Plus สปอนเซอร์ของทางช่องเราเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund สำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ